สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องเพลินใจเล่าเรื่องนะคะ วันนี้เพลินใจมีเกมทายธงชาติในแต่ละทวีป ว่าเป็นธงชาติทวีปอะไรบ้าง โดยจะมีทั้งหมด สามสิบ ข้อนะคะ เวลาในการทาย สิบ วินาที ก่อนที่เราจะเริ่มฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพลินใจเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปลุยกันได้เลย ประเทศไทยอยู่ในทวีปอะไร ข้อที่ถูกต้องคือข้อ A ทวีปเอเชีย ประเทศสหรัฐอเมริกาอยู่ในทวีปอะไร เฉลยนะคะ ข้อ B ทวีปอเมริกา ประเทศฝรั่งเศสอยู่ในทวีปอะไร ข้อที่ถูกต้องคือข้อ B ทวีปยุโรป ประเทศออสเตรเลียอยู่ในทวีปอะไร ข้อที่ถูกต้องคือข้อ B ทวีปออสเตรเลีย ประเทศบราซิลอยู่ในทวีปอะไร เฉลยนะคะ ข้อ A ทวีปอเมริกา ประเทศญี่ปุ่นอยู่ในทวีปอะไร ข้อที่ถูกต้องคือข้อ A ทวีปเอเชีย ประเทศอียิปต์อยู่ในทวีปอะไร เฉลยนะคะ ข้อ B ทวีปแอฟริกา ประเทศแคนาดาอยู่ในทวีปอะไร ข้อที่ถูกต้องคือข้อ B ทวีปอเมริกา ประเทศเยอรมนีอยู่ในทวีปอะไร ข้อที่ถูกต้องคือข้อ A ทวีปยุโรป ประเทศอินเดียอยู่ในทวีปอะไร เฉลยนะคะ ข้อ A ทวีปเอเชีย ประเทศเม็กซิโกอยู่ในทวีปอะไร ข้อที่ถูกต้องคือข้อ B ทวีปอเมริกา ประเทศอังกฤษอยู่ในทวีปอะไร ข้อที่ถูกต้องคือข้อ B ทวีปยุโรป ประเทศเกาหลีใต้อยู่ในทวีปอะไร เฉลยนะคะ ข้อ B ทวีปเอเชีย ประเทศสเปนอยู่ในทวีปอะไร ข้อที่ถูกต้องคือข้อ B ทวีปยุโรป ประเทศอาร์เจนตินาอยู่ในทวีปอะไร เฉลยนะคะ ข้อ B ทวีปอเมริกา ประเทศนิวซีแลนด์อยู่ในทวีปอะไร ข้อที่ถูกต้องคือข้อ C ทวีปออสเตรเลีย ประเทศไนจีเรียอยู่ในทวีปอะไร ข้อที่ถูกต้องคือข้อ C ทวีปแอฟริกา ประเทศรัสเซียอยู่ในทวีปอะไร เฉลยนะคะ ข้อ C ทวีปยุโรป ประเทศชิลีอยู่ในทวีปอะไร ข้อที่ถูกต้องคือข้อ B ทวีปอเมริกา ประเทศมาเลเซียอยู่ในทวีปอะไร ข้อที่ถูกต้องคือข้อ B ทวีปเอเชีย ประเทศซาอุดีอาระเบียอยู่ในทวีปอะไร เฉลยนะคะ ข้อ A ทวีปเอเชีย ประเทศแอฟริกาใต้อยู่ในทวีปอะไร ข้อที่ถูกต้องคือข้อ B ทวีปแอฟริกา ประเทศอิตาลีอยู่ในทวีปอะไร ข้อที่ถูกต้องคือข้อ B ทวีปยุโรป ประเทศเปรูอยู่ในทวีปอะไร ข้อที่ถูกต้องคือข้อ B ประเทศฟิลิปปินส์อยู่ในทวีปอะไร ข้อที่ถูกต้องคือข้อ B ทวีปเอเชีย ประเทศโปรตุเกสอยู่ในทวีปอะไร ข้อที่ถูกต้องคือข้อ B ทวีปยุโรป ประเทศซูดานอยู่ในทวีปอะไร เฉลยนะคะ ข้อ A ทวีปแอฟริกา ประเทศลาวอยู่ในทวีปอะไร เฉลยนะคะ ข้อ B ทวีปเอเชีย ประเทศสวีเดนอยู่ในทวีปอะไร ข้อที่ถูกต้องคือข้อ A ทวีปยุโรป ประเทศจีนอยู่ในทวีปอะไร เฉลยนะคะ ข้อ C ทวีปเอเชีย เก่งมากค่ะทุกคน ได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างคะ คอมเมนต์บอกด้านล่างกันได้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ